สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ คลิปนี้จะพามา ชมบรรดาลูกไม้แล้วก็ไม้ ที่มีชื่อ บางส่วนที่จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้เรามาเปิดกันที่กลุ่มนี้เลยอันนี้เป็น ไม้ฝักเดียวกันทั้งหมดนะเป็นไม้ฝักเดียวกันทั้งหมดแต่ดูหน้าตาของเขา มีความแตกต่างกันออกไป เห็นไหมครับ อันนี้คือ บรรดาลูกไม้ ที่เกิดจากฝักเดียวกันแต่หน้าตาไม่เหมือนกัน ในชุดนี้เป็นลูกไม้เมล็ดที่เกิดจากการผสมระหว่าง วังทองกับหงสุวรรณ นะครับวังทองกับหงสุวรรณผสมกันออกมา ได้ลูกๆหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู จริงๆเนี่ยแต่ละกระถางคือ <laughs> เดี๋ยวให้ให้ให้อัปเดตแต่ละกระถางก่อนนะครับ เอ่ออันนี้อะไรเอ่ย มาแทรกยอดมงกุฎ โอ้โห ยอดมงกุฎแต่เป็น หน้า เขียวแล้วก็กัดขาวชมพูนะครับขาวชมพูเนี่ย ก็สวยเหมือนกัน นะครับยอดมงกุฎนี่นี่ รากทะลุแล้วเห็นไหมครับเนี่ย รากทะลุกระถางแล้ว อันนี้พร้อม อัพกระถางใหม่ได้เลยยอดมงกุฎนี่นี่ ถ้าใครมาหน้าสวนนี่ ลูกไม้เหล่านี้ก็สามารถแบ่งไปปลูกได้เลยนะ <laughs> เพราะว่า เอ่อ อันนี้อะไรเอ่ย ไก่มเหสวน โอ้นี่ไก่มเหสวน อ่า แล้วก็มันจะมีอีกต้นหนึ่ง อันนั้นน่าจะเป็นมนสวรรค์ คิดว่าเป็นต้นเล็กนะครับส่วน บรรดาลูกไม้นี่ เป็นลูกไม้ที่ลูกดกมากๆเดี๋ยวให้ดูอ่ะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูแต่ละต้นอันนี้ก็ใบใหญ่แล้วเนี่ยดูสีดูสีใกล้ๆโอ้โหสีเขียวแบบเขียวเข้มแล้วก็มีเม็ดขาวๆนะครับอ่า เนี่ยมีสะพาน เห็นไหมครับ อันนี้มีลูกลูกก็โตแล้วนะครับนี่นี่ลูกหนึ่งอันนี้ลูกสอง เห็นไหมครับอันนี้ลูกสอง นะครับลูกสอง ต้นนี้ ต้นนี้นี่เป็น ทรงแบบ เหมือน ลูกศรเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นบอนใบยาว นะครับนี่สวยงามมากดูดู นี่ถ้าโต ถ้าโตแบบเต็มที่สุดๆของเขาเนี่ยคิดว่าต้นนี้ก็ ดูลักษณะใบพริ้วเหมือนกับ อืม ไม่ว่าจะเป็นหงหยก ปีกินรี นะครับนี่ความพริ้วของใบคล้ายๆกัน คล้ายๆนางพริ้วคล้ายๆ ฮองเฮาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย แล้วดูการไล่สีของเขาสวยมาก อ่อนๆจากตรงกลางแล้วก็ เข้มอยู่ขอบ สวยงามนะครับเพราะว่า มันเป็นการตัดขอบที่ลงตัวมากนะครับแล้วดูทรงใบของเขา นี่ เหมือนเราเล่นสีอ่อนๆแล้วก็ค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ต้นนี้สวยงามมาก แล้วก็ อ่ามีลูกด้วยนี่นี่ลูกลูกของเขาทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นถัดมา อันนี้จะออกโทน เข้มๆนะครับเข้มๆทรงใบเนี่ยต้นนี้จะคล้ายๆหนุมานออกศึกหมายถึงทรงใบนะครับแล้วก็ ส่วนเส้นใบก็จะออกเป็นแดงนะครับพื้นเขียว นะครับพื้นเขียวเนี่ยอันนี้มีมีเม็ดขาวๆที่หูด้วย ใบนี่ห่อเลยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ใบห่อเลย นะครับโอ้โห เพิ่งจะได้มาดูใกล้ๆวันนี้ปกติจะเดินเดินผ่านเดินผ่านตลอด ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตให้เต็มที่เราก็จะมาอัปเดตแต่วันนี้มีโอกาสก็มาอัปเดตแล้วลูกเขาก็ดกด้วยเนี่ยต้นเนี้ย ไม้เมล็ดฝักนี้ลูกดกทุกต้นเลยนะครับ ต้นถัดมานี่จะออกหน้าแดงนิดนึงนะครับเส้นแดงเนี่ยเส้นใบแดงกระดูกแดงสะดือแดง นะครับแล้วก็ การกัดสีนี่ แดงแล้วก็ไล่เขียวเข้มเขียวอ่อนออกมาอันนี้ก้านก็แดงนะครับก้านก็แดงลูกก็ดกนี่ ก้านแดงลูกก็ดกด้วยนะครับ แล้วก็ต้นนี้นี่โอ้โห ใหญ่เหมือนปีกินรีเหมือนกันเลยนะครับนี่เส้น ใบกระดูกใบแดงพื้นเขียว ถึงเขียวเข้มแล้วก็มีน้ำตาลแกมๆเข้ามาอย่างนี้ ใบยาวนะครับใบยาว โอ้โห ดู ดูลูกลูกก็โตแล้วนะครับเนี่ย เนี่ย ลูกเขาโตแล้วนะครับเนี่ย ต้นนี้ แล้วดูต้นนี้อะไรเนี่ย โอ้โหนี่ก็สี กัดสีสวยเหมือนกันนะครับ เนี่ยต้นเนี้ย ผสมออกมาแล้วเหมือนบอนโบราณมาก <laughs> เหมือนบอนโบราณมากดู พื้น เออจะว่ายังไง คือเส้นใบกระดูกใบเราเห็นอยู่แล้วว่าแดง แต่พื้นเขาเนี่ยเนี่ย แดงออกแบบ เขียวเขียวขี้ม้าเหรอหรือว่า ออกพาสเทลนะครับนี่ แล้ว ลูกก็ดกมากเนี่ยลูกดกมาก ลูกดกมากๆนะครับ เนี่ยต้น ต้นนี้ก็ ออก ใบแดงๆนะครับใบแดงนี่ใบแดง ตัวนี้ยังไม่ได้อัพกระถางเป็นฝักเดียวกันนะครับนี่ก็ฝักเดียวกัน โทนเขียวขาว นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไม้เมล็ด นะครับวังทองผสมกับหงสุวรรณ นะครับชุดนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ อันนี้เป็น ลูกไม้ ด่างขาวนะครับนี่ด่างขาว สวยเหมือนกันนะครับนี่นี่นี่ เส้นใบกระดูกใบขาวพื้นขาวเขียวการกัดสี คล้ายๆหยกจักรพรรดินะครับคล้ายๆหยกจักรพรรดิแต่ต้นนี้เป็นลูกไม้ เป็นบอนใบยาวด้วยอ่าใบยาว ดูมีลูกแล้วเนี่ยมีลูกแล้ว อยากได้ใครใครสนใจก็ เดี๋ยวแบ่งแบ่งหน่อให้เลยนะแบ่งหน่อให้แบ่งหน่อให้เลย นะครับต้นถัดไปก็เหมือนกันเขียวขาวเช่นเดียวกันเนี่ย นะครับเขียวขาว เนี่ยให้ดู เนี่ยจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับหน้าแบบนี้ เป็นบอนใบยาว นะครับ เอาบอนใบไทยหรือเปล่าเออบอนใบไทย แต่ว่าเป็นโทนเขียวขาวใครชอบเขียวขาวก็ นี่เลยนี่ลูกดกนะครับยังไม่ได้แยกเลย นะครับ เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆฝั่งนี้ อ่านี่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  นี่หยกจักรพรรดิเนี่ยให้ดูว่า ดูการ อ่า การกัดการ ป้ายของเขาเห็นไหมครับนี่ จะด่างแบบนี้นี่คือหยกจักรพรรดิถ้าใครเคยเห็นต้น ต้นตอนโตของเขานี่ โอ้โห ทุกคนจะแบบฟอร์มสวยเป็น เป็นอีกหนึ่งต้นที่ฟอร์มสวยมากนะครับฟอร์มสวยมากๆสำหรับหยกจักรพรรดิเดี๋ยวให้ดูนี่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  นี่ บรรดาหยกจักรพรรดิเดี๋ยวให้ดูแต่ละใบดูการ กัดสีด่างการด่างของเขา เนี่ยแต่ละต้นก็ด่างแตกต่างกันแต่ละหน้าไม่เหมือนกันแต่ว่าด่างทุกต้น แล้วแต่ว่าเราชอบหน้าแบบไหนจริงๆแบบนี้ก็สวยนะครับเนี่ย โทนอ่อนๆแต่ว่าสลับ สีเข้มสีอ่อนไล่แบบโอ้โหนี่คือศิลปะบนใบบอนของจริงถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เขียวขาวแต่อย่าลืมว่าเขียวมีทั้ง เขียวอ่อนเขียวกลางเขียวเข้มเขียวแก่นะครับ เนี่ย ดูดู ดูใบนี้อื้อหือ โตมานี่ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้เลยเนี่ย เพราะว่าการป้ายการกัดสีเขาสวยมากสวยมากนี่นี่ ยังกับลายหินอ่อนเนาะแต่ว่า มันเป็นการกัดที่ เป็นศิลปะนะสมสมกับเป็นราชินีไม้ไม้ใบมากๆเพราะว่า เขามีศิลปะในตัวไม่ว่าจะเป็นบอนชนิดไหน เขาก็ กัดป้ายด่าง ได้โอ้ หลากหลายมาก เพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกใจที่ทำไม ถึงมีคน หันมาสนใจเลี้ยงบอนสีเยอะ นะนอกจากจะได้ เรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขแล้วเนี่ย ก็ยังทำให้ เราได้เห็นถึงพัฒนาการแล้วก็ ทำให้เราใจเย็นขึ้นการเลี้ยงบอนเนี่ยต้องใจเย็นและใจรัก แล้วบอนเขาจะรักเราเนี่ยอย่างต้นนี้ เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิขนาดว่าเพิ่ง เพิ่งแยกหน่อไปรอบที่แล้วแล้วรอบนี้อ่ะให้ดูรอบนี้ ดูรอบนี้ดูลูกเขา เนี่ย เพิ่งจะแยกหน่อไปเมื่อเดือนที่แล้วแล้วเดือนนี้มาอีกแล้ว คือที่นี่ที่นี่ถ้าเป็นไม้ด่างเนี่ย จะเน้นแยกหน่อเพราะ จะชัวร์กว่าเนี่ยชัวร์ก็คือแบบเนี้ยขึ้นมาแล้วเห็นเลยว่าด่างแน่นอน ก็เลยไม้ด่างเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นผ่ามากไม่ได้เน้นผ่าจะเน้นแยกหน่อมากกว่า เนี่ยดู ด่างแบบนี้ ด่างเทพๆแบบนี้ ไม่ได้ต้นใหญ่โตมากแต่ให้ลูกดีมากสำหรับ เจ้าจักรพรรดิต้นนี้ จำได้ว่า รับมาตอนนั้นแค่ใบเดียว ใบเดียวแบบเนี่ยใบเดียวอย่างนี้เลย ใบเดียวแบบนี้เลยนึกถึงตอนที่รับมาตอนนั้นเลย ตอนนั้นก็โหรับมาก็ เป็นหลักพันเหมือนกันเพราะว่าเป็นช่วงที่ไม้ค่อนข้างจะดีดตัวพอสมควรนะครับสำหรับ เจ้าจักรพรรดินะครับ นี่ก็คือเจ้าจักรพรรดินะครับเป็นบอนด่าง นะครับมีทั้ง ขาว ชมพู เหลือง แล้วก็แดง นะครับเขาก็มีหลายหน้าการกัดสี และหลายสีคล้ายๆนพเก้าเลยการกัดสีนะครับคล้ายๆนพเก้าแต่นพเก้าใบก็จะ หนาแข็งกว่านี้ นะครับแต่อันนี้ก็ เป็นการไล่สีที่ เหมือนเหมือนกันนะครับสี ขาวชมพูแดงเหลือง นะครับสวยงามมาก นะครับสวยงามมากแล้วก็ เอ่ออีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ตอนนั้นได้มา ได้มาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นใบแรกที่เขาด่าง นะครับใบแรกอ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูนี่ใบแรกที่เขาด่าง เนี่ยนี่เริ่มเริ่มจะเหี่ยวละเพราะมันเป็นใบแรกเนาะ มาใบที่สองเขียว เขียวนะครับใบที่สาม มีขาวมานิดนึง นะครับขาวมานิดนึง มาใบ ใบที่สี่ แบบนี้เลย แล้วก็ใบล่าสุดฮาร์ปแบบนี้เลย นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นบอนสีนี่ มีอะไรให้เราได้ ลุ้นอยู่ตลอดเวลานะครับการเลี้ยงบอนสี มีให้เราได้ลุ้นได้อัปเดตอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบางคลิปที่ถ่าย ให้ชมเนี่ยบางทีอาจจะเป็นต้นเดิมๆแต่ต้นเดิมนั่นแหละมันจะมีความเปลี่ยนแปลงในตัวของมัน นะครับอย่างคลิปนี้เห็นไหมครับอย่างต้นเนี้ยเพชรเจ็ดสีเนี่ย เห็นไหมได้มาด่างสวยมาก แล้วใบปัจจุบันนี่ ฮาร์ปเลยนะครับนี่ ฮาร์ปเลยสวยงามมากเพชรเจ็ดสี จริงๆก็มีหลายๆต้นที่ อนุบาลไว้นะครับ หลายๆต้นที่ชอบ นะครับมีหลายๆต้นที่ชอบมากแล้วก็ต้นนี้ก็ได้มาต้นเนี่ย เล็กๆแบบนี้ดูหน้าปัจจุบัน หน้าโหดมากหน้าโหดมากสำหรับ ศิลาเพชร เนี่ยด่างมาแล้วนะครับศิลาเพชร สีโหดๆแบบนี้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหมอยอดเดช นะครับหมอยอดเดชอันนี้นางฟ้าจำแลง ตั้งแต่ปีที่แล้วได้มา ปีที่แล้วได้มาเอ่อ พรหมพิมาน แต่พอเลี้ยงมาแล้วเป็นนางฟ้าจำแลงนะครับเพราะว่าเขาไม่ไม่ป้ายนั่นเอง นะครับถ้าเขาไม่ป้ายถ้าพรหมพิมานไม่ป้ายก็คือเป็นนางฟ้าจำแลง นะครับส่วนต้นนี้ ดูใบปัจจุบันสวยสวยมากเนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นโทนเข้มๆดักๆอันนี้วันพฤหัสบดี เนี่ยเนี่ยวันพฤหัสสงสัยต้องย้ายไปอยู่ด้วยกันละนะครับต้องย้ายไปอยู่กับ วันศุกร์วันเสาร์ และวันจันทร์นะครับให้ไปอยู่เป็นตับวันเดี๋ยวจะไปเรียงเป็นตับวันให้ดูว่าตับวัน ที่สวนบอนสีพระทำมีตับวันอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ตับเดือนมีเดือนอะไรบ้างนะครับตับจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้างก็จะพาไปอัปเดตนะครับอัปเดตเรื่อยๆ อาจจะต้นยังไม่ใหญ่ ยังไม่มีจำนวน นะครับก็ คอยติดตามรับชมเรื่อยๆให้ให้เห็นถึงพัฒนาการดีกว่านะครับถ้าเกิดมีก็จะบอกว่าต้นนี้มีจำนวนใครอยากได้ก็แบ่งปันไปให้ปลูก นะครับนี่อันนี้พามาชมคร่าวๆแค่ ครึ่งตู้หรือหนึ่งตู้อ่ะเพราะว่ามันสองล็อก กับล็อกลูกไม้เมื่อต้นคลิปนะครับพามาชม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องบอนสีพระทำว่าจะพาไปอัปเดตบอนสีชนิดไหนพาไปรับชม แยกหน่อผ่าหัวบอนสีชนิดไหนอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจาก ธรรมชาติ ขอเจริญพร